โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาแกะกล่อง กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ อืม ตัวนี้เป็นตัวกล้องจากเมืองจีนนะฮะ คือว่าในบ้านเรายังไม่เห็นตัวนี้ใครนำเข้ามาขายเลยใน Lazada ก็ไม่มีผมก็เลยต้องสั่งจากเมืองจีนเนาะ ก็แพ็กเกจก็ประมาณเนี้ยมีแตกนิดหน่อยเนาะ แพ็กเกจที่เข้ามาตอนแรกนะฮะก็จะเป็นแบบ มี bubble ห่อนะครับ แล้วก็ แล้วก็ห่อพลาสติกธรรมดานะครับ มันก็เลยแต่ว่าตกใจนิดหน่อยนะตอนแรกเพราะมันแตกเนี่ย แต่ก็มันอยู่ในตัวเคส Action Cam ของเขาอยู่แล้วนะครับ อันนี้เขาจัดประเภทเป็น Action Cam สามร้อยหกสิบ องศานะครับ อืม มี Wi-Fi ด้วยเนาะ กล่าวเกริ่นอย่างหนึ่งเนาะก็คือตอนแรกอ่ะ คือ คือพยายามหากล้อง สามร้อยหกสิบ องศาครับ ก็อยากได้มุมมองกล้องที่มันแปลกใหม่หน่อยนะครับ เพราะว่า แรกๆก็ลองเล่น Action Cam ทั่วไปแล้วพวก เอส เจ Cam พวกอันนั้นอ่ะ อ๋อมี เอส เจ Cam อย่างเดียวเนาะ ก็ มันก็กล้องมันมุมมองมันก็กว้างจริงอะแต่ว่ามันยังไม่ได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ก็เลยอยากลอง แล้วพออยากลองเนี่ยไปดูเนาะ ในท้องตลาดก็จะมี เจ้าตลาดก็อย่างเช่น Gear Gear วี อาร์ นะครับ ซึ่งก็เหยียบ สองหมื่น นะครับ แล้วก็มี Ricoh Theta Ricoh Theta นะครับ อืม แล้วก็ลองลงมาก็อย่าง ไอ้ Nikon KineMaster Kai อืม Kai Mission Key Mission ก็ยังไม่มานะครับ จะรอก็ไม่ไหว ต้องรีบใช้นะครับ พอดีมีแผนจะแต่งงานก็เลยว่าต้องรีบใช้ในงานแต่งก็เลยว่าไปดูในตัวของ ในไทยก็จะมีในตอนนี้ดังใน Facebook จะเป็น Pano View ที่มันจะมีกล้องสองด้านนะครับ แต่ก็ราคาก็เกินเอื้อมไปนิดนึง ก็มาดูมาดูตัวนี้ ไป search ในเอ่อ AliExpress นะครับ ก็เจอนะ ก็เลยตัดสินใจซื้อก็ราคาก็ประมาณ สามพัน ต้นๆ นิดๆนะครับ คือถ้าซื้อใน AliExpress จ่ายด้วยบัตรเดบิตก็เขาจะบวก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าจัดการคิดตามค่าเงินตอนนั้นเลยนะครับ อืม อันนี้เป็นการสั่งครั้งแรกสั่งไปเมื่อวันที่แปดได้มาเมื่อวาน เมื่อวานวันยี่สิบหกใช่ไหมโอเค ก็ประมาณ สิบแปด วันนะครับ หลังจากจ่ายเงินนะครับ อืม ก็ไม่ถือว่านานมาก แต่ถ้าคนใจร้อนก็ถือว่านาน <laughs> โอเค มา unbox กันเลยนะครับ วันนี้ unbox กัน ก็ดูเลยเป็น Wi-Fi นะฮะ กล้องตัวนี้มันจะมีสัญลักษณ์ สองร้อยยี่สิบ องศา ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ามันไม่ใช่ สามร้อยองศาทั้งด้านหมดเลย เราก็จะเสียมุมที่เหลือตรงเนี้ยข้างล่างตัวกล้องตรงเนี้ยครับ ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาก็คือแต่รูปมันมันงงๆหน่อยเนาะดูรูปสิ จริงมันอันนี้มันก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ เนาะก็บวกมาอีกด้านละ ยี่สิบ เนาะประมาณเนี้ยก็จะเป็นมุมประมาณเนี้ย ก็ที่ว่าไม่ได้ตรงตูดกล้องเนี่ย มุมอับไปนะครับ แต่ก็เพียงพอสำหรับ การใช้งานแหละผมว่า เพราะว่าใครไม่ค่อยมีใครมาดูตรงนั้นหรอกบริเวณนั้นนะครับ แค่ดูรอบได้ก็โอเคละ นะครับ รอบตัวกล้องนะครับ ก็แต่มันก็คือก็ข้อเสียเหมือนกันนะ <laughs> ก็อย่างว่าก็พิจารณาเอาประยุกต์ใช้ก็ได้ เช่น เอากล้องตัวนี้ไปไว้ที่ผนังก็ได้นะครับ เพดาน นะครับ ก็จะได้ สามร้อยหกสิบ องศาเหมือนกัน แล้วก็ต่อ Wi-Fi ได้นะครับ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ Wi-Fi ส่งข้อมูลรับข้อมูล Wi-Fi ได้ ก็จะเป็น Full เอช ดี นะครับ สองสี่สี่แปด พี นะครับ อืม ผมยังไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่า สองสี่สี่แปด พี คือยังไงนะครับ <laughs> ก็อาจจะ อืม อืม ไม่ทราบเหมือนกันอ่ะ โอเค ค่อยว่ากันว่ามันมันเหนือกว่า Full เอช ดี ยังไงอ่ะ หนึ่งพันแปดสิบ พี ยังไง มันคิดยังไง ผมว่าน่าจะ ผมว่าน่าจะเทียบเท่าพอๆกับ Full เอช ดี แหละ เพราะว่าถ้าเทียบในอัตราส่วนองศาที่เท่ากันนะผมว่านะครับ แต่ก็ถ้าเป็น Full เอช ดี จริงก็โอเคนะ ภาพนิ่ง สิบหก เมกะพิกเซลนะครับ สามร้อยหกสิบ องศาคือรอบๆเนาะ ข้างกล่องด้านนี้ก็จะเป็น สามร้อยหกสิบ Experience Video วี อาร์ นะครับ อืม เอาไปใช้กับแว่น วี อาร์ เนาะ half half อันนี้หน้าหลัง นี่ก็ สามร้อยหกสิบ Panoramic อืม นี่เข้าใจเนาะ ใครเคยเล่นพวก Facebook ก็มา มา มาเยอะนะช่วงนี้ สามร้อยหกสิบ Panoramic Annular นี่เขา Annular รอบเลยนะหมุนรอบ เหมือนพวกจินตสการอะไรพวกเนี้ย half round half round ครึ่งวงกลมนะครับ half round inner rim อันนี้ก็ งงๆเหมือนกัน ค่อยดูของจริง ค่อยดู round วงกลมนะครับ square อันนี้โหมดนี้ไม่ค่อยมีคนใช้หรอกผมว่า ประมาณนี้อ่ะ อืม โอเค มีหลายโหมด เขาก็บอกว่ามีหลายโหมด อันนี้ก็จะเป็นข้างกล่องอีกด้านหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นโลบเนี่ยที่เขาใช้เยอะ อันนี้คือโหมดมาตรฐานของกล้องเลยแหละ เขาก็เลยโชว์ข้างบน นะ เนี่ย แบบนี้แหละครับ นี่ก็น่าจะ ไม่รู้เหมือนกันประมาณนี้แหละครับ <laughs> โอเค มาดูข้างหลังกัน มีทั้ง App Store และ Google Play นะฮะ เอ็กซ์ ดี วี สามหกศูนย์ Specification นะฮะ Image Type ซี มอส แปด เมกะพิกเซลเนาะ Lens Aperture Effect Focal Range อ่า Aperture ก็คือ f stop สองจุดศูนย์ นะครับ ก็มาตรฐาน Effective Focal Range f เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ อันนี้ไม่ค่อย โอเค ค่อยว่ากันทีหลัง View Angle สองร้อยยี่สิบ องศา โอเค มุมมอง สองร้อยยี่สิบ องศานะครับ แอล ซี ดี Monitor Size ศูนย์จุดเก้าหก นิ้ว คือมันเป็น monochrome นะ แอล ซี ดี ไม่ได้ประโยชน์อะไรเท่าไหร่ เอาไปดูก็คงไม่ได้ Storage in internal แปด megapixel นะครับ ก็คงแต่ใช้จริงไม่ได้นะ อันนี้มันเอาไว้เก็บระบบปฏิบัติการมันนะ แล้วก็ external นะครับ เป็น micro เอส ดี แปดถึงหกสิบสี่ กิก คลาส หกถึงคลาส สิบ นะครับ คือตอนแรกผมเห็นใน AliExpress เนาะก็ มัน รองรับได้สูงสุด ร้อยยี่สิบแปด กิก อืม แต่ในกล่องนั้นก็เลยว่า อาจจะต้อง ถ้ามี ร้อยยี่สิบแปด กิกค่อยมาลองดูนะ Interface ยู เอส บี Micro ยู เอส บี หนึ่ง เนาะ มี เอส ดี แอล ด้วยนะ อืม มีพอร์ต เอส ดี แอล นะ แต่ไม่ใช่สาย Micro Built-in เนาะ มี speaker มี speaker มันดูไม่ได้แต่อาจจะเป็น พวกเสียงติ๊ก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 อะไรเงี้ยนะฮะ File Format เป็น เอช สองหกสี่ ก็อ่าก็ไม่ได้เลวร้ายนะฮะ Photo JPEG นะครับ Movie Resolution ที่ความละเอียด สองสี่สี่แปดคูณสองสี่สี่แปด เนี่ย ได้ที่ สามสิบ เฟรม per s นะครับ อันนี้ สองศูนย์สี่แปด ก็ได้ สามสิบ เฟรม per s ถ้ามาเป็น หนึ่งพันสี่สิบสี่ อ่ะ ได้ หกสิบ เฟรม per s เลยนะ ถ้าไปถ่ายกีฬาอะไรได้เลยแจ่มเลยครับ ถ่ายรถแข่งถ่ายอะไรก็ได้ หกสิบ เฟรมนี่ถือว่าเยอะพอสมควร โอเค Photo Resolution นะครับ ได้ สิบหก สิบสอง แปด ห้า เมกก็ได้นะครับ Micro เอส ดี นี่มันระบุอีกทีว่า หกสิบสี่ กิกะไบต์นะครับ โอเค อันนี้ คิว อาร์ code ไม่มีอะไร ข้างกล่องถือว่า ดีไซน์ได้เหมือน Action Cam ทั่วไปนะครับ อืม ถือว่าโอเคเลยแหละนะ แกะกล่องกันเลยครับ นี่พระเอกของเรา นี่นะครับพระเอกของเรา แล้วก็ เดี๋ยวดูพวกอุปกรณ์กันแล้วกันนะ มีอะไรแถมมาบ้าง สายนะครับ อืม สายผ้า คงไม่ได้ใช้หรอก ถ้าใครเคยใช้พวก Action Cam ก็คงรู้แหละว่าจะต้องใช้อะไรบ้าง รู้งาน <laughs> อันนี้ก็ไปรัดรัดไว้นะฮะ ผมไม่ค่อยได้ใช้หรอกตัวนี้ ไม่เคยลองใช้ Action Cam มา อันนี้ก็ อืม อันนี้เหมือนจะได้ใช้จริงอยู่นะ ไปติดตามมอเตอร์ไซค์ตามหมวกกันน็อก แล้วก็เสียบเข้าไป อันนี้ก็ติดตามพวกจักรยานแฮนด์จักรยานเนาะ อืม ก็ถือว่าโอ เพราะว่าเราจะถอด ลองถอดอันนี้มาใส่เนาะ แล้วก็มีอะไรอีก อืม อันนี้แปลก นี่ Action Cam ทั่วไปไม่มีแน่นอน อย่างเสี่ยวมี่ยี่ก็ไม่มี เอส ซี Cam ก็ไม่มีแน่นอน เอาไปปรับองศาเนาะ เดี๋ยวค่อยมาประยุกต์ใช้อีกทีนึงว่าใช้อะไรได้ อันนี้ก็ อืม ตอนนั้นจะรู้ว่า Action Cam เขามีให้อยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็ไว้ทำอะไรเนี่ย อาจจะไว้ตรงนี้มั้ง ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่นะ อันนี้ยังไม่รู้เหมือนกันนะเขาไปทำอะไร <laughs> อืม อันนี้ก็ธรรมดาเนาะไปหมุนติดกับอะไรสักอย่าง แล้วก็เสียบ กล้องได้ อันนี้ผ้านะครับ ไฟเบอร์ ไม่ผ้าเขาเรียกผ้าแล้วนะ ผ้าเช็ดเลนส์นั่นนะฮะ สาย ยู เอส บี นะครับ ข้อต่อมีหลายข้อเลย แล้วแต่จะเลือกใช้ไปเลยนะครับ อ๋อ มีคู่มือด้วยนะเนี่ยนึกว่าไม่มีคู่มือนะครับ จบละ ไม่มีสาย เอส ดี เอา ให้นะครับ ดู ภาษาอังกฤษนะเครื่องมือ Diagram of Product อืม ขอโทษครับ คันตานิดหน่อย หน้าฝนนี้แหละ มีอะไรเนี่ย อากาศเยอะ โอเค เกิดภูมิแพ้เล็กน้อย Gear Triangular อืม ดูส่วนประกอบเนาะ มีไมค์ ดูตามนี้เลย ดูของจริงด้วย ของจริงออก อย่างนี้หน่อย อืม สังเกต โอเค ดูของจริงนะ เลนเนาะ นี่ อันนี้เขาใส่มาให้นะ โอเคนะครับ ถ้าไม่ใส่มาให้อาจจะเสียดสีได้ สองร้อยยี่สิบ องศา เลนส์ Gear Triangular นะครับ ไม่ ไม่ไม่นะ จอ หก ศูนย์จุดเก้าหก ไม่ จอเป็นแบบ monochrome นะฮะ ไม่ใช่จอสีนะครับ แล้วก็ Wi-Fi ดาว ทับดาว Working Indicator ปุ่มโอเค ปุ่ม on off ปุ่ม button ปุ่มอัดอะไรพวกนี้ครับ Speaker ก็มีนะครับ อืม เปิดนี้นะครับ เอช ดี แอล นะครับ สาย ยู เอส บี อันนี้ก็ที่เสียบ เอส ดี card แบตเตอรี่นะครับ โอเค ดึงออกได้ สามจุดแปด โวลต์นะฮะ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์ โอเค อันนี้เขาเรียกว่า waterproof case นะครับ เคสกันน้ำ bicycle blanket นี่ตามนี้เลย โอเค อันนั้นไม่ต้องดูนะครับ ดูไปก็เท่านั้น เอาไปใช้จริงไปเลยดีกว่านะครับ <laughs> อันนี้คือแบบที่เขาแนะนำให้ใช้นะครับ มีอันนี้ผสมนี้ นี่ได้บนหมวก อันนี้เป็นแฮนด์ อืม ประมาณนี้นะฮะ โอเค จบแล้วนะครับ ประมาณนี้ คู่มือจบ มาดูพระเอกเราเลย เราต้องใส่ เอส ดี card ก่อนนะ ใส่เปิดครั้งแรกนะครับ ผมเปิดไปแล้วครั้งหนึ่งก็ ถ้าไม่มี เอส ดี card ก็อัดไม่ได้เนาะ แล้วก็ เอส ดี card นี่ก็ระวังนะ ไม่ต้องเอาตัวมีข้อมูลมานะ มันจะต้อง format ถึงจะใช้กับมันได้นะ format ด้วยตัวมัน ถึงแม้ว่าการ์ดนั้นมันจะแบบเคย format มาแล้วนะ อืม โอเค นี่เป็นข้างล่างนี้นะครับ จบละการแกะกล่องนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเอามาดูการ เอ่อ เอ่อ ในเขาเรียกอะไรล่ะ ฟังก์ชันต่างๆของมันอีกนะครับ ใน part ต่อไป อันนี้แค่แกะกล่องเสร็จ แค่นี้พอนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ ก็ดูเรื่องวัสดุก่อนเนาะ วัสดุถือว่าโอเคเลยนะ ไม่กิงกองเลยนะครับ สวยงามใช้ได้เลยมาตรฐานจีน ยุคใหม่นะครับ เนี่ยสวยเลยแหละ แบตก็โอเคนะเมื่อกี้ดูนะครับ สวยงาม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ